สวัสดีค่ะพี่น้อง อยู่ในช่องตองรัก Channel มื้อนี้ EP 6นะคะ กินเป็นเมนู ยำหมูยอใส่กุ้งเยอะมาก ผักสดๆ โอ้โห จุกๆเลยทุกคน พูดแล้วไม่ต้องรีรอ เริ่มลุยกันเลย อุ้ยเพื่อนๆ รส รสมากๆทุกคน กุ้ง อร่อยมากทุกคน อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่จะรับชมคลิปใหม่ทุกคลิป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านบน กดช่องตองรักphirat เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจคลิปทำคลิปใหม่ๆให้พี่ตองด้วยนะจ๊ะ เลิศ อร่อยจากเพีย กุ้ง อร่อยมาก มาละ สำหรับเพื่อนๆอยู่ในช่อง TikTok หรือว่า Facebook นะคะ ก็กดเข้ามาติดตามในช่อง YouTube ช่องนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าตองรักphirat เป็นภาษาอังกฤษ TONGRAK นะคะ ขึ้นเลย กุ้งมะระ ผักนอก บ้านเฮาเอิ้นใบบัวบก รส ที่สุด ต้องใส่ แซ่บอีหลีเด้อ สำหรับเพื่อนๆคิดเมนูบ่ออกยำจ้ะ แบบ กุ้ง อร่อยเวอร์วัง โอเค เพื่อนๆสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามช่องทาง YouTube พี่ตองอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน นะคะ แล้วก็ กดฝากช่องนี้ด้วยค่ะตองรักไพรัตน์เป็นภาษาอังกฤษนะคะอย่าลืมกดเข้าไปตามลิงก์เลยนะคะแล้วก็กดติดตามพี่ตองด้วยนะ คลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ติดตาม EP ที่ 7 ว่าพี่ตองจะทานอะไรนะคะคลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วสวัสดีค่ะ